พามาชมน้องเต่าสิงห์สองค่ะ นี่น้องเต่าสิงห์สองก่อนที่เราจะพาไปตกไปชมต้นไม้ธรรมชาตินะคะ มังกรคาบแก้วหรือบรรยากาศข้างนอกนะคะวันนี้เราก็เปิดให้ชม น้องเต่าสิงห์สองค่ะ นี่ก็คือเต่าสิงห์สองนะคะชื่อว่าสิงห์สองนะคะ ซน ซนนะจ๊ะแต่เขาก็ฉลาดนะเนี่ยเขาพยายามปีนป่ายนะคะวันนี้เราให้มา นั่นๆดูความสามารถเขาจะปีนออกมาได้ไหม คอยืดคอยาวเลยสิงเอ้ย สิงสองนะคะแล้วก็ทำต้นไม้แม่พังหมดเลยเนี่ยฮะ เนี่ยต้นไม้หายไปไหนอ่ะ เฮ้ยสิง เอ้ยเก่งมากขนาดนี้เลยนะลูกนะ สิงสองนะคะ สิงสองก็จะเก่งแล้วนะคะ ทำต้นไม้แม่พังหมดแล้ว สิง ทำต้นไม้แม่พังนะ เนี่ยแม่อุตส่าห์เอาช้างมาเป็นเพื่อนเด้อ ดูนี่เนี่ยให้มีบรรยากาศที่ดีๆ นะ ปีนป่ายเข้าเร็วเร็วปีนป่ายความฉลาดของเราต้องปีนป่ายปีนป่ายนะคะ พาน้องสิงสองนะคะ ขึ้นมานะคะมาชมกันได้เลยนะคะเขาจะปีนป่ายสำเร็จหรือเปล่าค่ะน้องสิงสองเนี่ยค่ะเขาชื่อสิงสองแต่ฉลาดนะคะพอเรียกอาหารนะคะเขาก็จะเข้ามากินสิงสอง นี่ค่ะทำที่เขาอยู่นะคะสลับกันค่ะ น้องทองน้องพลอยก็ขึ้นไปอยู่ข้างบนนะคะสลับมาเฝ้าช่องให้แม่นะคะเฝ้าช่องนะคะ เราเป็นผู้ใหญ่โตแล้วนะสิงสองนอกนั้นก็ยังเล็กๆอยู่เราก็ขึ้นมาดูแลนะคะ ดูแลบ้างไม่ใช่ว่าจะกินอย่างเดียวต้อง มีการดูแลบ้างเข้าใจ ไหมอันนี้เป็นต้นไม้นะคะเราก็จะเอามาให้ชมเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะเอาบรรยากาศข้างนอกนะคะเป็นยังไงยังไงนะคะวันนี้ก็เอาน้องเขามาหัดนะคะให้อยู่กับคนให้มีความ รู้สึกนะคะว่าเราพูดอะไรหรือว่า สัตว์เขาก็มีชีวิตนะคะเขาก็มีชีวิตอยู่แล้วแต่ว่าเขามีจิตใจนะคะเขาถ้าเราก็ทำเราทำแบบไหนนะคะให้เขาสัมผัสมือเราเขาก็บอกว่าอบอุ่นนะคะอบอุ่นนะคะ น้องนะคะทำให้เขาแบบว่ามีความน่ารักกับเรานะคะเขาก็จะมีความน่ารักนะคะเขา ปีนไม่ได้นะคะ เราก็เลี้ยงเขาแบบนี้นะคะในถังนะคะแล้วก็เปลี่ยนน้ำบ่อยๆไม่ใช่ถังนี่มีถังใหญ่นะคะที่วันนี้เอาขึ้นมานะคะเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ที่ให้ช่องให้แม่หน่อยนะเดี๋ยวแม่ก็จะเก็บเงินทองมาซื้ออาหารให้ลูกกินเข้าใจไหม นะคะ น่ารักเขารู้เรื่องค่ะนี่รู้เรื่องถ้าจับตัวหรือจับท้องเขาก็จะอยู่เฉยๆนะคะเหมือนกับหมานะคะแล้วลูบหัวนะคะหมาเขาก็จะชอบใช่ไหมก็เหมือนกันนะคะแบบนี้แหละค่ะนี่นะคะพามาชมเนาะบรรยากาศนะคะหรือจะพาไปชมไปต้นไม้ที่มังกรคาบแก้วข้างนอกเนาะเราจะตัดต่อให้ดูนะคะบรรยากาศข้างนอกช่วงเช้านี่เขามันก็จะมีลมพัดแรงหน่อยนะคะต้นไม้นะคะเวลาฝนตกนะคะมันก็ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะคะขึ้นไปนะคะเดี๋ยวเราอัดแล้วนะคะเราก็จะพาไปชมนะคะบรรยากาศข้างนอกด้วยนะนี่นะคะมาชม การพัฒนาการของน้องๆนะคะเวลาเขา ถ้าเขาอยู่กับคนนะคะคอยพูดคอยนั่นค่ะเขาก็จะมีความรู้สึกว่า ฉลาดนะคะเราพูดอะไรนะคะเดี๋ยวดูนะคะจะปีนให้ได้นะคะเราก็จะให้เขาออกกำลังแบบนี้นะคะความสามารถพิเศษของเขานะคะ นี่นะคะ ค่ะอันนั้นความสามารถของเรานะ ดูไปดูไปค่ะ นี่นะคะเราก็ชอบถ่ายทำนะคะเนาะเวลาเราเลี้ยงเขาเราก็รักนะคะ รักนะคะ เราอาบน้ำนะคะเราต้องเอาอะไรมาแปรงเบาๆนะคะอ่อนๆ ขัดตัวขัดไอ้ตรงเป็นกระดองข้างหลังนะคะเขาจะได้สะอาดนะคะ นี่นะคะ เขาจะมีของเล่นเขาจะปีนป่ายนะคะ วันนี้เอามาพักผ่อนพี่ใหญ่นะคะให้น้องๆอยู่ข้างบนเดี๋ยวถึงเวลาเขาหลับเขาก็หลับนะคะเขาก็หลับเลยจ้ะ นี่นะคะ เขามีความคงตัวของเขานะคะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปชมต้นไม้ข้างนอกกันนะคะไปชมว่าต้นไม้ บรรยากาศข้างนอกที่ออกจากรั้วเราไปนะคะมีความสวยแบบไหนนะคะแล้วก็บรรยากาศข้างนอกนะคะเวลามืดครึ้มฝนจะตกนะคะมันตกเมื่อคืนก็ตกไปแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวไปชมกันเลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะพามาชมบรรยากาศข้างนอกนะคะท้องฟ้ามืดนะคะฝนจะตกอีกนะคะ พามาชมนะคะอีก ไปชมต้นไม้ดอกไม้นะคะเห็นไหมคะสวยไหมคะ ออกจากรั้วมานะคะก็จะออกอีกนะคะดอก มังกรคาบแก้วนะคะดอกสวยมากเลยเนาะนี่เพิ่งจะออกมาดูนะโอ้ทำไมมันขึ้นเร็วเพราะถ้าอากาศฝนตกนะคะเขาจะขึ้นเร็วนะให้มาชมนะคะเดี๋ยวจะตั้งเอาไว้นะคะ ชมได้เลยนะคะ เรียกว่ามังกรคาบแก้วค่ะ ต้นนี้นะคะ ดีมากเลยจ้ะ นี่ค่ะเดี๋ยวก็ให้เห็น มันก็จะตรงนี้นะคะ มันก็จะไม่เห็นมากนะ มันจะเป็นแบบลักษณะนี้นะคะลมพัดนี่แรงแรงนะคะขากล้องเราก็ได้แค่นี้นะคะไอ้ตรงช่อนี้นะคะยิ่งสวยใหญ่เลย ค่ะนี่นะคะ อากาศเย็นนะคะมาชมต้นไม้ใบหญ้านะคะลมพัดเย็นๆพัดสวิวสวิวนะคะ นี่นะคะดูออกนอกบ้านนะคะนี่ต้นกระถินนะคะนะดูดิก็ไม่มาตรฐาน ไม้ขาดนะคะขออภัยด้วยนะคะ เพราะมันจะสั่นไปหน่อยค่ะ นี่นะคะ ให้มาชมนะคะรอบๆบ้านนะคะ ตรงนู้นนะเป็นคลองนะคะอยู่ข้างในนู้นไปทางด้านนู้นนะไกลๆนู้นเลยนะคะ สุดนู่นนะคะก็จะมีคลองนะคะ คลองนี้เราก็มาชมต้นไม้นะคะ มาชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศออกเป็นพุ่มเลยนะคะเนี่ยออกเป็นพุ่มเลยจ้ะ สวยด้วยนะคะ เรียกมังกรคาบแก้วนะคะดอก เจริญรุ่งเรืองนะคะ ทำอะไรก็เป็นสิ่งที่ดีๆนะคะ นี่นะคะ อันนี้ต้นไทรรากเขาออกเยอะละ นี่ค่ะใบเพิ่งตัดไปนะคะ ตัดไปนะคะ เขาขึ้นเองนะคะ พอเราตัดออกเขาก็ขึ้นใหม่ตอนแรกขึ้นเป็นต้นโพ พอเราเอาต้นโพออกนะคะ ก็ตัดก็ไม่ไปนะคะต้นไทรจะอยู่ก็เลย เลยตามเลยนะ นี่นะคะ มีบ้านไหนที่มีต้นไม้นะคะมันก็จะ อุดม สมบูรณ์นะคะ อันนี้เรามาดูนะคะเขาจะออกอีกแล้วนะ ดอกเขาจะออกอีกเลยนะคะดูใกล้ๆเลยนะคะดอกเขาจะสวย เป็นช่อเป็นพุ่มเลยอ่ะ สวยมากเลย นี่นะคะ สวยติดบางเขาที่จริงว่าต้นนี้เขาจะตายแล้วนะคะก็ไม่ตายไม่ได้ตายเขาก็ขึ้นมาใหม่พออากาศร้อนนี่เขาจะตายง่ายเนาะเขาจะตายง่ายลมพัดเห็นไหมคะพัดสวิวสวิวต้นกระถินก็อยู่ในนี้ถึงเราจะมีพื้นที่ดินน้อยนะคะเราก็หาแหล่งนะคะปลูกนะคะเพื่อที่จะให้เขามีความเจริญงอกงามและสวยนะคะ บางครั้งอากาศแรงนะคะมันอันนี้มันจะขึ้นรวมกันหมดนะคะอันนี้ตรงหน้าบ้านเนาะ ก็ปลูกต้นไม้ดู ก็พยายามที่จะให้ คงที่เอาไว้นะคะ รดน้ำบ่อยนะคะช่วงนี้ก็บางครั้งก็ เอามาเด็ดตรงแถวนี้นะคะเอามาชมแล้วมันก็ดูว่า สดชื่นไปนะ บรรยากาศนะคะมองไกลๆนะคะ ก็นี่นะคะกับชมไปเรื่อยๆเนาะ ต้นไทร นี่ นะคะ ติดธงชาติไทยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีเนาะนี่นะ นี่แหละค่ะให้ดูแนวบรรยากาศแบบนี้นะคะว่าเนี่ย มังกรคาบแก้วนี่มันออกเป็นพุ่มเลยนะคะ ออกเป็นพุ่มใหญ่ๆพุ่มใหญ่ๆแบบสวยๆเลย นี่มานั่งข้างนอกนะ มายืนรับลมนะคะ บรรยากาศดีๆอยู่ข้างนอกนะ เป็นบรรยากาศไอ้นี่ใบกระถินจะไปให้น้องเต่ากินนะคะจะเด็ก ตำลึงไม่ใช่ใบกระถินค่ะ นี่ใบตำลึงเนี่ยน้องเต่าเขาจะกินนะคะเดี๋ยว กินไม่กินกินสิคะใบเป็นพวกใบไม้เนี่ยแหละค่ะ เราก็เด็ดเอาไปให้เนาะ นี่มันขึ้นอ่อนๆมานะคะ ปลูกไว้นะคะมีประโยชน์ต่อสัตว์อีกที่เราเลี้ยง ค่ะเขาก็ได้กิน นี่ค่ะ ตำลึงนะคะอันนี้ขึ้นมาอีกขึ้นเยอะมาก นะคะขึ้นเยอะ นี่ค่ะให้ดูต้นไม้นะคะแล้วก็พูดไปด้วยเนาะ อันนี้อยู่ด้านนอกนะคะ ด้านนอกนะคะเดี๋ยว หมาก็หอนไม่ใช่หมาที่บ้านนะคะ ที่ตรงนู้นนะคะ เขาก็หอนมา ชื่นใจนะอากาศ ก็เป็นแบบนี้นะคะ นั่นแหละแมวน้องแมว ข้างนอก มานี่ปล่อยไม่ได้เลยนะคะ ทุบทันทีเลย นี่ค่ะ โอเคนะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ